สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจทุกๆท่านเด้อ ออมผู้เก่าผู้เดิมเพิ่มเติมคือมีแขกเยอะมาก มื้อนี้มีแขกตั้งว่า แปด ชั่วโมงนวดพี่น้องเอ้ย หิวข้าวว่าซั่นพี่น้อง เฮ็ดงานก็เมื่อยแต่ก็ภูมิใจที่ได้เงินเด้อพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่ติดตามรับชมรับฟังออม ออมอยู่คลิปเรียวระดับที่สี่ อยู่อ้อมอินออสเตรียสาวไทยพลแฟนเพจอยู่ระดับที่สาม สิเป็นระดับใดก็บ่ท้อ เอฟ ซี มาให้กำลังใจดอกพี่น้อง เนาะ สู้ๆกันไปเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อยก็ต้องพัก เอาแรงกิน แล้วก็สู้ต่อไปพี่น้อง ไอ้ตำบักแตงนี่ล่ะมื้อแลงนี่แซ่บหลาย น้ำปลาแดกแซ่บ ใส่ผงชูรสหลายๆ ที่ขาดบ่ได้ก็คือจวดเลยพี่น้อง สายแซ่บมาแล้ว สายแซ่บ สีสัน จุจ้านแจ๊ด บักพริกห้าหน่วยแซ่บหลาย ยืนกินพี่น้องมันค่อยแซ่บ นั่งกินมันบ่ค่อยแซ่บปานใด ต้องยืนกิน แล้วก็ซอยอ้าปากคำใหญ่ๆ ตาเหลือกๆใส่กล้อง แซ่บคือเก่าหั้นล่ะพี่น้อง ไผสิบ่แซ่บแต่ข้อยแซ่บผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บหลาย เมื่อยก็อดเอาเด้อพี่น้อง เฮ็ดงานแต่ว่าได้เงินหลาย